เพิ่นเตรียมเครื่องเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พุ่นละ เตรียมเครื่องให้ผัว พริก กระเทียมเออพอ เอาไปทีละหน่อยเอาเดี๋ยวหลาย
มักนาว
มะนาว
เอาบอน
บ่บ่บ่ เอาแต่เครื่องตำบ่บ่ปลาแดกข่อยไปซื้อเอาต่างหาก ปลาแดกหยังนี่
เล็กตัก
อืมเอา น้ำปลา
ลูกเขาไปเอามักนาวมาลูก น้ำป้าก็ไปเอาขวดน้อยๆเนาะห่านไปเท่าน้อยพุ่นแหล้ว
อืม อันนี้ก็ของเพิ่นที่เกียมให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่
ขายเลย
ถ้วยจาน มักเพชรเออเออเออของเก่าบ่
เอาไปบ่
บ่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 
เอาหาได้ล่างยังมันยังใส่
ใส่คุนี่ เออในใจก็อยากได้แล้วเนาะ บ่มันเต็มเลยเฮ้ย ได้อยู่บ่ เอาไปสองหมาก อืมเต็มเลยนั่นแหละบ่เหียเออ ตกลงสิได้ไปบ่โรงเรียนหมอนี่ แหมส่งกับแกออกอีกละ
ไปซื้อเอาเด้อไปงอทงน้อยๆแม่ ไปงอน้ำตาลนะ หรือหายหาย
หายใช่ปะ หายเอาบ่หลายนะ มันซื้อกับพ่อกระเทิน เออเออหายทงทงทงกระแลมนั่นเลย เออเอาสำนีพอ อืม ได้แล้วแป้งนัว มันยกยกเยอะๆมันน้อยๆพวดมันพอกระเทินนะก็ซื้อกัน
เออเขาตู้เย็นเขาตู้เย็น
อืมน้ำตาลพอ ใส่อีกเอออยู่เพื่อนมันหลายแล้วบ่มีก็ขอเอาแถวนี้แหละ อยู่ในบ่มีวังคอได้อยู่ป่า <laughs> พอ เออ เหลือแต่น้ำปลาบัดนี้
ป้าไปเอากระตุกน้อยเอาเพื่อนมันเท่าน้อย
อืม เราลงบินให้ก่อน เป็นทางพี่น้องเอ้ย กับเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อุปกรณ์ก็มาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมหากตีแผ่นพังเสานี่ก็บริถ่าย สิบห้าคูณแปดเด้อเหือน เอาพักเที่ยงกินข้าว นี่ไอ้น้องเขามาซอยพี่เนาะ
พี่น้อง มาเด้อกินข้าว
เอา
มากินข้าวกันพี่น้อง
นี่แหละ กิน ในป่ามีใส่หมูมีสมพักตำหมักถั่ว
เดี๋ยวหาเลย
นี่เนื้อกะ
งานจะมีแล้วพี่น้อง
อ่าแจ่วนี่คือบอกว่าแจ่วนี่ เอาไว้ก่อนบ่
ตำเออไว้กันตำเนี่ยมีตำ
มีลายเดียว
ไม่กินมันหนา
โอเคมามา แซ่บๆนำกัน เอทู <laughs> มามาพี่น้องสุดๆนี่ จับเพียกให้แล้วนี่ จุดใจกลางเสานี่ ตีแผนพังแล้วก็จับ เอาดิ่งมาดิ่งเด่น
เดี๋ยวนี่เอามาให้เลย
ใจเออ มา
มาสิเป็นมือกล้อง
ต้องดิ่งเอาลักมาเตรียมตอกเด่น
มาเป็นมือกล้องให้ตัวยืนมันยังคือ
ใช้ไป แล้วมาแล้วตัวเอาใส่กันครับ เดี๋ยววะ
อืม
นี่บ่
อืม
ไม่ตกแล้ว
เออ บ่ผิดดอก พอพอ
รับนี่มันกันนะไม่น้อยนั้นบ่เห็น มุดไว้
โมเดิร์น
สิบเจ็ด
สิบห้าคูณแปดเนาะ
อ่าคุณแปด
กว้างสิบแปดยาวสิบห้าเมตรเด้อ
เออ
สองสี่เมตร ระเบียงสามเมตรระเบียง ไม้ก่อนเลยสิปลดเปียกไว้ ครับอย่ามันเกะกะคุมเวลาคุมเป็นประเด็น เฮ้ย สังวะ
มือนี้ยังบ่ได้ขุดคุมเนาะมือนี้ ตีแบบก่อน
ผมแล้วมันผมมันจะขุดได้มันบ่เห็น
สิบห้าเสาบ่น่ะหรือสิบหก สิบห้าบ่หรือสิบสามวะ
นะ สิบห้าเสา
อ๋อโตใหญ่เติบเลยเนาะ เผื่อเกาะออกทางหน้าอีกโมเดิร์นเฮ็ดเกาะออกไปนะพี่น้อง อันนี้ วางเสาคุมพี่น้องจักหน่อยสิขุดเนาะ
ได้บ่คนละคน คนละสองสิได้สิได้ ได้ดอก
ของผมบ่ยากดอก
เอ้า
ว่ากันอ่อนไปเลย
บัดนี้ดิ
แดดแห้งเนาะพี่น้องมัน
รับได้เลย เอาเนี่ยให้มันของหัวหน้าของเรา
อืมแล้วแล้วพี่น้องมีแต่กุดคุมเนาะมัน
สร้างมาใส่จบเจือเด้อพี่น้องเด้อ สู้สู้สู้ <laughs> สร้างเด่น อย่าไปกับสางนกแล้ว
อย่า หางานโหราแต่หางานใหม่ หากันแล้วงานน่ะเดี๋ยว
อ๋อ
เจาะงานอีกงานหน้าเพิ่น
มาซอยทางนี้เพิ่นว่า
หางานอยู่ช่วง ช่วงนี้มันยังมีงานอย่างจังได งานพอเดือนมือสองมือนะ เดี๋ยวก็หน้าก่อน กลุ่ม เดี๋ยวจะ งานของน้ำที่เราหาคนโน่ แกก็กินแกบอยู่แล้ว
ไม้เบิดเด้อเด้อพี่น้องแต่ละกลุ่ม บรรยากาศพี่น้อง แถวไร่แถวนาเด้อ เอ้ยว่าสร้างภาพนี่ ทั้งจกทั้งส่วน เรียบร้อยบ่บ่เตะ
พับดาดิหนึ่งคุณลงอีกแล้วหนึ่งพอดี
สาม
สบายดีนะพี่น้อง
สามสอง สองเขาก็คุดได้เจ็ดกลุ่มละ นี่หากลุ่ม
คุ้มนี่ใหญ่คุ้มนี่ ส่ำนี้พอดีส่ำ บ่เปลืองปูนปานใด เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าสามสิบห้าเนาะสิบห้าเสาพี่น้องสิบห้าหลุมเนาะ เรียบร้อย นี่ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย